สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้กลับมาอีกแล้วกับรีวิวช่องเพื่อนกันนะครับ โอเคเขาลงคลิปใหม่ไปแล้วนะ มีไลฟ์สดด้วย แล้วก็มีโพสต์นี่โพสต์ก็ไม่มีอะไรมากเขาไม่ได้แก้โพสต์มีแค่ไลฟ์สด โอเค เราไปดูวิดีโอเขากันก่อนเลยนะครับ ที่เขาลงล่าสุดก็น่าจะเป็น เอ่อหน้ายิ้ม
โอ้สวัสดีผู้ชมทุกคน
แล้วไม่มีเสียงด้วยจังหวะนี้
วันนี้ผมจะมาเล่น X-treme Sandbox กับ
ผมขอปรับอ้าวใครมันตั้งไม่มีเสียงวะ
ดูแบบว่ามันแบบแบบไหน
เอาโอ้โหเพื่อนผมไอ
อันนี้คือ sandbox ใช่ไหม
โอเคแลกดอจบครับต่อไป Bathroom Attack
เอาละสวัสดีผู้ชม
เกือบครึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงนี้มีอะไรบ้างนี่แค่สุ่มวงล้อกับ blah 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 โอเคผมไม่ดู โอเค เล่น Only Up Top แต่ต้องผ่านให้ได้ มาดูกันนะว่าเพื่อนผมจะผ่านหรือเปล่า
เอาสวัสดีผู้ชมทุกคนก็ได้ โอ้ดู ดูทุกคนผมเจอนัก speedrun นะระดับโลกเลย
และนี่โอ้โหเพื่อนผมทำคลิปยาวนะเนี่ย ผมทำแค่สั้นๆ
โอ้ โอ้โอ้
โอเคคลิปพอเท่านี้ใครก็ใครอยากดูก็ไปดูได้นะ โอเค มาดูไลฟ์ของเขากันบ้าง เดี๋ยวนะไลฟ์แปดนาที stream stream แปดนาที stream บ้าอะไรวะเนี่ยแปดนาที ก็เพื่อนผมบอกแล้วนะว่าเขาลองเฉยๆนะวันนี้ผมไปถามผมมาแล้วโอเคเราไปดูกันเลย นี่เสียงนะไม่มีภาพ เสียงแต่ไม่มีภาพ
เฮ้ยอะไร stream แล้วเหรอ
เสียงเหมือนพ่อผมเลย
ใคร stream อีก
ไอ้ที่พูดด้านหลังตรงไหนตรงตรงไหนโอ้นี่เพิ่งจะมาเปิดจอตอนนี้
ได้ยินไหม ไม่ได้ยินเสียงเหรอ
กดไลค์นะผมโอ้ผมยังไลฟ์สดไม่ได้เลยผมจะไม่มีวันไลฟ์ด้วยนะครับ ตอนโตผมจะค่อยไลฟ์ผมไลฟ์แน่นอนอะตอนโตอะเออตอนนี้ขี้เกียจไม่ใช่ตอนนี้พักผ่อนนะจะบ้าหรือเปล่าไลฟ์หนึ่งชั่วโมงผมผมทำได้แต่คลิปครับตอนนี้โอเคเราไปดูไลฟ์สิบเก้านาทีกันบ้าง stream มา stream
เราจะเปิด stream เราจะหมุนเตี้ยวอยู่เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โหเกือบครึ่งคลิปเพื่อนผมยังเพิ่งเปิดจอ
เฮ้ย
stream สองเดือนนะ
เรื่องพอไปก่อนละกัน
เดี๋ยวก่อนนะ stream สองฮะโอเคแล้วตอนนี้จัง
ไลฟ์น่าจะแหลกนะดูใช่ไหม
แล้วจังหวะนี้เพื่อนผมโคตรแหลก
ใช่ไหมทุกคน
เพื่อนผมโคตรแหลกเลยอะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอเค โม
โอ้โหภาพระดับโฟร์เค
โมให้สามสิบอะไรสักอย่างหนึ่ง
แบบนี้นะผมขอปรับไอ้คุณภาพก่อน โอเค
นะครับไม่เป็นไรช่างมันก่อน
ของภาพมันจะ ดีขึ้นโอ้โหไม่ดีขึ้นเลยแหลกเหมือนเดิมเพื่อนผมไปเปิดอะไรวะเนี่ยให้มันแหลก
คุณมองกินอาหารหน่อยไหมน่ะ
โอ้ my bro โอ้เพื่อนโอ้เพื่อนมีหมู ตอนนี้ผมยังกับ ดูบูล็อก
โอ้
โอ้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 
คืนมู
โอ้ โอ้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  ว้าวทุกอย่างมันช้ามาก กะจะเร็วก็เร็วนะเนี่ย
ได้ยินเสียงเรากระตุกกระตุกอ่ะ
ตัดภาพปั๊บปั๊บปั๊บ คลิปนี้ผมอัดแบบเพียวๆนะผมไม่ได้ตัดต่อเพราะมันยากผมบอกเลยมันยากยากมากมันอาจจะไม่ยากสำหรับคุณแต่มันยากสำหรับผม
นี่เสียงเรากระตุกอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในไลฟ์ก่อน หาอย่าเพิ่งพูดใจก่อน
ก็ผมอัดเพียวๆไปเลย
หาอย่าเพิ่ง
โอเค โอเค เอาเรามาดูช็อตกันบ้าง โอเคครู ไหนว่าครู นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เขาเอาคำของผมไปใช้หรือเปล่าดูก่อนนะครับ โพส โพส โอ้เย่ โพสโพส เท่ไหมอ๋ออันนี้ผมบอกว่าเท่ไหมโอเค อันนั้นเป็นครูโอเค อืม นี่อย่างกับ คนแก่ที่ทำ TikTok นะ โอ้โหแต่เพลงมันมากครับโอ้แล้วก็กลัวติดลิกด้วย เนี่ยผมต้องปิดเสียงนะคือผมต้องปิดเสียงอ่ะมันคือมันแบบกลัวติดลิกอะนะ เอามันนี่ แค่แค่แค่ภาพ edit ธรรมดานะ เราคอมเมนต์ฝากคอมเมนต์โอ้ คอมเมนต์หน่อยครับ โอเคแต่ตอบกับแทนได้เปล่าโอเคครับโอเค แล้วใครวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะนี่มันใครวะ มันคือใคร มันคือใครวะเนี่ยโอ้เด็กเด็ก เด็กทำอะไรอะเด็ก เด็กทำอะไร เด็กเบียว อุ้ยเบียววงบัตเบียวทานอสด้วย นี่ตัวปลอมนะตัวปลอม ผมบอกเลยตัวปลอมไหนไอไอไอตัวปลอม โอเคแล้วก็เลยแต่ผมเปิดเสียงได้ละ แป๊บ โอเคแล้วผมก็จะมาดูนี่โอ้โหเพื่อนผมเลยอ่ะแบบเพื่อนผมเลย
กว่าฟิตอีก ใช่มันมากกว่าฟิตอีก
ผมขอ dislike ไปอ่ะ ผมผมขอ dislike อยู่ผมบอกก่อนผม dislike ไปนะ
ดังกว่าฟิตดังกว่าฟรีไฟดังกว่าทุกอย่าง
โอ้ผมก็โกรธอยู่แล้วเพราะผมจะ dislike
ใช่
ผมไม่สนนะผมไม่แยแสโลก นะ เพราะเนี่ยมันไม่ช่องผมนะ โอเคแล้วก็ไปดูแดนนี่เวิลด์กันเลยไปดูแดนนี่เวิลด์ครับเพราะผมชอบดูไม่ไหมแต่เพื่อคอนเทนต์
ทางเรานอนเจเตอร์
มันจะมีรูป question mark อยู่ ให้ทุกคนกดไป
เสียงอะไรวะเสียงยังไงตุ๊ดแต๋ว
ก็คือมันจะเป็นการอธิบาย
ฉันเข้าใจ
นี่ยังน่าดูกว่าเลยนะโอลิมปิกเมเดล
แล้วแหละที่จริงแต่แค่ฉันอยากถามเพื่อให้ทุกคนรู้
Twisted
เด็กด่ากัน <laughs> เพื่อนผมด่ากันแล้วจังหวะนี้เพื่อนผมด่ากันแล้ว Eat a huge waffle กิน waffle อันโคตรใหญ่
จะมาเล่นแบบ
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god มันจะติดลิกหรือเปล่าเนี่ยผมกลัวผมกลัวมันติดลิกจังอะ
จะวันนี้ผู้ชมผม
เพื่อนขอร้องอย่าติดลิกนะ
จะจะจะไม่ใช่นะคนไรกัน ก็
โอ้แล้วตอนนี้เพลงมันมาโอ้ผมเต้นแป๊บนะ
ก็เดี๋ยวก่อน เออเราต้องกินแบบว่า แต่ว่าส่วน
โอเคผมเต้นเสร็จแล้ว โอ้อันนี้ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะ เอ เอส เอ็ม อาร์
แล้วคนจะ
นะผมกินอยู่นะ เอ เอส เอ็ม อาร์
เรียกท่านออก ทีมก่อน
มันสบายหูมากครับแต่กลัวติดลิก ผมต้องหาอีกคลิปดูไม่งั้นคลิปมันจะสั้นเกินนะครับเดี๋ยวอันนี้เขา reaction คลิปผมผม reaction คลิปเขา
อ่ะ
ผม reaction คลิปผมในคลิปเขา เออ เรามาดูตอนถึงโลกอันนี้ผมดูแล้วนะ
สวัสดีผู้ชมนะวันนี้ผมจะมาทำคลิป reaction
โอ้ผมลืมไปมันจะติดลิกไหมวะ
ก็ได้แหละก็ดีใจไปที่เรียบร้อยเรามาดูกันคลิปแรกแป๊บนึงก่อน
โอ้ตอนนั้นผมยังยี่สิบ sub อยู่เลย
ว่าเดี๋ยวกบเสียงผมไหมผมยังเบาอยู่ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เบาเบาเลยค่ะเบาเบาให้มันสุดไปเลยเจ้าไม้
โอเคโอเค โอเค ใครกันแน่ที่เบาตอนนี้
นี่คือเสียงคือแตกต่างไปนะเดี๋ยวตั้งค่าใหม่
เอ่อ
เฮ้ย
เอ่ออะไรวะ
ไอ้เจ้าไม้นี่
อะไรผมผมชื่อไมค์ครับผมไม่ได้ชื่อไมค์
ไหนดูไม้ดิ เป็นไงอีก
ผมชื่อไมค์ระยะทางผมไม่ได้ชื่อไมโครโฟน เดี๋ยวผมไปดูโลบูดีกว่าเอ้ยไม่ใช่
หมดแล้ว
เขาเกมโดนแบน
อ่ะ
โอ้โอ้ผมไม่กล้าเข้าเกมเลย
ตั้งค่าเสียงให้มันสุด
แล้วอันนี้เดี๋ยวนะมันไม่มีนี่เหรอ เอาไม่มีเฉยว้าว หรือว่ามันมีแต่ผมไม่ได้อ่านแต่มันก็ไม่มีนี่หว่าไอคลิปนี้ก็ไม่มี น่าจะเป็นบั๊กของ YouTube นั่นแหละ แล้วไอแฮชแท็กเกย์นี่คืออะไรเพื่อนผมมันเกย์
หยิบดีฟ
ดูเถอะ เกย์ เกย์ แอล จี บี ที เฮ้ย เอยโย what the hell
สวัสดีผู้ชมครับ
หยิบดีฟเด็ดเจ็ด
ผมบอกก่อนอย่าไปกดตรงนี้ครับอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าผมผมเตือนคุณหรอก ผมเตือนคุณแล้วอย่าขอร้องครับ อย่า ก็จะว่าไปก็อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับไม่งั้นไอเวนด้ามันจะมายำคุณถึงบ้าน นะครับ ก็แค่นี้แหละ นับ คนพอดีผมไม่มีคอนเทนต์แล้วก็ต้องทำการบ้านด้วยนะครับการบ้านสำคัญสุด เออแล้วก็ไว้เจอกันใหม่หน้าใครอยากผมเล่นเกมอะไรก็มาบอกกันได้ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าทำได้อะเนาะ ก็บ๊ายบายบ๊ายบาย